ครับสวัสดีครับช่วงค่ำๆแลงๆนะครับเนาะทางช่องก็ได้มาหอปู่ชีปะขาวหอปู่ตาครับก็มาติดตามช็อตเด็ดว่าตอนค่ำๆแลงๆหรือว่าแนวทางมื้อนี้ปู่ตาปู่ชีปะขาวจะให้แนวทางลูกหลานตัวใดก็ติดตามไปพร้อมๆกับทางช่องครับผมติดตามครับ
ขอบุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตา
จ้าพ่อ
ให้เพื่อปกปักรักสงรักษาลูกหลานบ้านเมืองก็ว่าไปค่ะตัวให้คือชุ่มกิ่งเหงเจ้าพองวดนี้ผู้ขาว่าขอหลายดอกขอจัก1
จ้า
2 3 ล้านกับพ่อดอกว่ากันว่า เอาว่าขอหลายพ่อก็สิให้ก็ว่าไปจับเอาซะเด้อ
จ้าถูกพ่อ คนละครึ่งเนาะพ่อเนาะจ้าคนละครึ่งเนาะพ่อ
คนละครึ่งเนาะ โครงการคนละครึ่งของบักเสียตัวนะ
จ้า จ้า
คักแน่เนาะ อ๋อบักเสียตัวเขาบ่เห็นมาก
จ้าพ่อ อืม
บ่รู้
อาเสียกวงเสียกวงว่ะ
ติดธุระจ้ะปู่
ยังไม่มาเลยยังไม่มาฝันดูที่ว่าบักเสียจวนแต่ฝันคิ้วคือพ่อบอก
จ้า
เนาะ สิฝันคิ้วบ่
จ้า พ่ออัน พ่อที่ลูกหยิบจับไปนั่นมันไม่มีจักตัวบ่ล่ะพ่อ
ที่ยิ้วจับบ่มีรางวัลอยู่แล้ว
วันที่16นะ
มีรางวัลอยู่วันที่16นั่นแหละวันที่16นั่นแหละ
จ้าสาธุพ่อ จ้าคนละครึ่งเนาะพ่อเนาะ
มันจะถึงไม่โทษ
หนูจะให้คนละครึ่งกับพี่พ่อเด้อ
ได้หรือบ่ เอาจังที่สีแวงเครื่องแม่นบ่
จ้า จ้าพ่อ
ฉันได้อะไรเนาะ
จ้าสัญญาพ่อ
อันบ่แวงเครื่องบ่แล้วแล้วเดี๋ยวนะลูกสวรรค์
จ้า
เอาจังที่โครงการคนละครึ่ง
สิเฮ็ดให้แล้วพ่อ
โครงการคนละครึ่งใช่ไหม
จ้า จ้าพ่อ
แต่ต้นทุนพ่อไม่ออกนะต้องพูดกันก่อนนะ
จ้า
ให้ลูกหลาน
อืม
จ้า
ลงทุนก่อน คักแน่เนาะ
จ้า บ่เป็นหยังพ่อบ่เป็นหยังจ้ะ
อ้าวพ่อเป็นผู้เบาเนาะ
จ้าปู่เฒ่า
จ้าจ้า
มาจากถึงมีโครงการคนละครึ่งไหมวะ ตั้งถือได้ทางท้าวเวสสุวรรณให้สำเร็จเช็คพิมพ์พร้อมทั้งแดนนรกทวันในวันที่ 16ไปหยิบจับเอาเลยโครงการคนละครึ่งนะโครงการคนละครึ่งจะมากูบ่อยากได้เงินเลยเก่าศูนย์หนึ่ง
จ้าพ่อ จ้า จ้า
<laughs>
วะค่ะ คักแม่ กูคือว่าอยากได้เงินทางน้องเลยเก่าศูนย์หนึ่งวะค่ะ
บ่เอาปู่ลูกเอาอยู่
บ่ย้านดอกพ่อ บ่ย้านจ้ะ
เกลือกิ้มเกลือดูว่าเท่าจะเคลียร์ติพ่อว่าค่ะ
จ้า
ให้ออกนะปู่
เออ
กะว่าสิให้มันออกก็หลายานลูกหลานเบื่อ กูเราเบื่อหลายเบื่อเก่าศูนย์มาท่านว่า
บ่เบื่อจ้ะปู่เอาไว้หลายแล้ว
ว่างละว่างละ พ่อได้มาเฮ็ดมาสั่งช่วยกันเพื่อลูกเด้อ ผู้มีใจมีทิ้งมีข้าม
จ้าอันนี้อัดเลยแม่นบ่พ่อ จ้ะอัดเลยแม่นบ่จ้ะพ่อ90เนี่ย
เต็มที่ไปเลย เต็มที่ไปเลย
จ้ะสาธุพ่อ
ออกแค่แน่นอนบ่พอออกขั้นเขาจับถือตู่มากนะ
จ้ะ
นั่น
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอา
เอาขั้นเขาจับถือ 90มันก็ออกนะ
จังซั่นเลยบ่จ้ะ
บาทนี้เอาเจ้าที่พอมีโครงการใหม่
จ้ะ จ้ะ
สำหรับอีนั่งหลาเนาะพร้อมกับ อีนั่งหนักหน่อย
จ้ะ
กับ อีนั่งกองกอย
จ้าปู่
หากับข้าวกับปลาอาหารหายพอไหมวะ
จ้า
เอาแนวไปติดแม่งบ้าน
จ้า
พ่อละเห็น มือเลขที่ออกมือนั่นน่ะพอเตรียมไว้ใช้ถุงไว้ให้พอเด้อ
จ้ะ
หูจังแนวติดแมงวันบ่
โอ้จ้า
จ้ะจ้ะ
เอาไปติด
กาวดักหนูน่ะล่ะ
เอาไปติดเหล็ก
จ้า
พ่อถือพกไปพ่อ
จ้าจ้าจ้า
โอ้จ้าปู่
โอ
พ่อถือพกไป้พ่อ พ่อถือไปตี90ไว้
จ้า จ้าพ่อสาธุ
เฮ็ดจังไดก็ดึงบ่ออก
อืม
แม่บ่
ครับ
จ้า
พอมีแผนแล้ว
จ้าพ่อ
พอมีแผนกลางแล้ว
จ้า
สิเอาแนวติดแมงวัน
จ้าพ่อ สาธุ
ปู่
เอาไปติดให้มันอยู่ว่าจังไร
ดึงบ่ออกมันสิออกบ่ล่ะพ่อ
ไอ้หยัง
90
เอาเขาติดไว้แล้วเนาะ
อ๋อ
ติดไว้เขาสิเอาออกไปใช้บ่ได้ไง
จ้าติดไว้
อ๋อจ้า
จ้าแม่นพ่อแม่น
นึกถึงว่าติดคันติดมันก็รู้ทันตัวอันบ่ติด
เอ้า จ้าปู่ติดไว้ล่ะ
ข้างบ่ติดมันก็เฮียคือหัวก่อนก็ไปเฮียก็ทั้งหน้าคุณ
ติดไว้ติดไว้พ่อ จ้าติดไว้
<laughs>
จ้า
970บาทานออกมาปาดคือโทมาคือออกหมาบ่แดกใครเนาะเลยพอว่า บอกเอาไว้ค่ายเอาไว้ค่ายจะได้มาชี้วิเอามาเทียงไปทางไหนให้พ่อโว้
เอาเราเสียเอกครับปู่
ลูกหลานก็ตายหมดเดี๋ยวเจ
จ้า
อกาวดักแมงวัน
จ้าพ่อ
เจอแน่งวด
จ้าพ่อ
เอาจักแผ่นครับปู่
จ้าสาธุพ่อ
เอาไปแผ่นเดียวกับพ่อไปเปิ้ไว้เลย
อืม
พ่อถือเลี้ยงเลยไว้เลย
จ้า
ถามเบิ่งเลยว่าเชื่อพ่อ
จ้าสาธุพ่อ
ทั้งหน้าพ่อถือเอาเลขเก็บออกก่อน
จ้า
ถือแม่งบ่ทั้งหน้าพ่อถือเอาเลขเก็บออกก่อนเด้อ
จ้า จ้า
แล้วก็ข้างท้ายเนาะถ่ายเนาะ
จ้า
ถ่ายสามตัวละ
จ้า
ถ่ายสามตัวพ่อก็คือแปะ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 ไว้นะร่องเบิ้งถูดึงออกได้ให้มันดูไป
จ้าพ่อ
ยกกองฉลากเหนียวแน่เหนียวแน่งวด
จ้า จ้า
เนี่ย
เหนียวแน่งวด
จ้า
ถ่าย
ปิดไว้ถ่าย590
จ้าพ่อ
590ปิดไว้เลยเฮ็ดเอ็ดเป็ดไว้
จ้า
ร้องเบิ้งผู้ใดคืออยาก
จ้าพ่อ
ไปแก้ให้มันแก้รถท่านว่าอยากมือเจ้าของเปลือกเนาะ
จ้าปู่
จ้าพ่อ
ว่างแผนดีเนาะไอ้พ่อว่าค่ะ เขาถือว่ารู้เมื่อเราถือพ่อว่าค่ะ ลูกก็ทำอะไรไม่ได้เพราะมันติดไว้แล้ว เนาะ
จ้าพ่อ
จ้า
จ้า
น่าแบบท้าวเวสสุวรรณหูจักบอกความสูงเท่าไหร่
590จ้าปู่
มาว่ะกำลังถือทางท้าวเวสสุวรรณว่าแม่นว่ะ
จ้า
คงเข้าใจเนาะ
จ้าพ่อ
กับ190
จ้า จ้าพ่อ
ได้แค่นี้ล่ะลูก
จ้าสาธุพ่อเอ้ย
หายไม่โชคไม่หมานแล้วลูกแล้วหายรำรำด้วยด้วย
จ้า
แต่ว่าอย่าลืมที่ได้คืนเครื่องมืออื่น
จ้า พ่อลูก จ้าอัดขึ้นเครื่องลำนี่แม่นบ่พ่อไปลำอื่นบ่ได้แม่นบ่จ้าไปหมายเลขนี้แม่นบ่
รำที่ 395
จ้าพ่อ
เขียงทีวี20.30เขียงทีวีว่าซั่นเขาว่า
จ้าพ่อ
ทั้งหมดต้อง
พ่อ
12 นาฬิกา จัดไป
ไปแค่แม่นอนจองไปแล้วเด้อ เอาจังคืออีนั่งกองกอไปจองไว้เด้อ
จ้าพ่อ
จ้า
ไปจองไว้มือแรกนี่ไป
จ้า
ได้จ้ะปู่
เขาจะทำมันถือเต็มไม่ไปจองแต่มือแรก
จ้าปู่
ว่าถือว่าอะไรร่ำมือนี่เด้อ
จ้าพ่อจ้า
จ้าจ้า
จ้าจ้าพ่อ
ไปจองเอาไว้ ไปจองเอาไว้ จังทำมันถือว่าท่านเนาะลูกเนาะ
จ้า
จ้า
เอาจังท่านละ
พ่อลูกรบกวนอีพ่ออีกแน่จ้า
ว่าจังไหนลูก
พ่อลูกรบกวนอีพ่ออีกแน่ลูกที่มีวาสนาได้กลับไปดูแลพ่อกับแม่ในบั้นปลายชีวิตพ่อลูกอยากพาพ่อลูกเขาวัดฟังธรรมนี่พ่อเอ้ย
ได้ดูหลักลูกได้ใจนอนได้นอนใจถึงเวลาก็ได้ขึ้นมาบ้านเกิดเมืองนอนแล้วลูกเด้อ ได้มาหาพ่อหาแม่หาขอบหาครัวเดี๋ยวนี้บินไปก้อนติดปีกไปก้อนแล้วลูกเด้อ
จ้าสาธุ จ้า
รักนอนก็คือได้โง่โค้งกลับขึ้นมาคือหลักลูกอธิษฐานเอาน้ำแล้วลูกเด้อ
จ้าสาธุพ่อ
ใจอยากมาพ่อแห้งเราได้พอใจอยากมาพ่อแห้งผัดว่า
จ้าสาธุ จ้าแม่ จ้าพ่อสงสารพ่อกับแม่เพิ่นเฒ่าจ้า
เดี๋ยวก็ได้มาแล้วลูกเด้อเดี๋ยวพอถือทอยบอก
จ้า
ค่อยเป็นค่อยไปแล้วลูกเด้อให้กำลังใจลูกหลานทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อ
จ้า จ้า จ้ากันพ่อ
เอาให้จะเริ่มจะเริ่มลูกจะเริ่มจะเริ่มแล้วลูกเด้อ
จ้าสาธุให้พ่อวันที่4 ลูกว่าสิบินให้ลูกเดินทางปลอดภัยเด้อพ่อเด้อสาธุ
เดินทางปลอดภัยไร้กังวลอย่าลืมนะ โครงการคนละครึ่งนะ
จ้าพ่อ
590นะโครงการคนละครึ่ง
จ้าจ้าบ่ลืมพ่อ จ้าพ่อจ้าจ้าจ้าพ่อสาธุลูกโอนทันทีเลยล่ะค่ะพ่อ
โอเค โอเค ได้แล้วได้แล้ว
จ้าโอเคเนาะค่ะพ่อเนาะ
โอเคลูกเอา
จ้าขอบคุณพ่อหลายๆเด้อพ่อเด้
เดี๋ยวดีไม่แห้งแล้วลูกเด้อ
อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจ้าสาธุสาธุขอบคุณหลายๆค่ะ
เดี๋ยวดีไม่แห้งเดี๋ยวดีไม่แห้งเอา จังทางละอีร่างกองกอย
จ้า
จ้าปู่
เอาผู้ใดถือว่าจังไหนก็ว่ามา
นี่จ้าปู่ FC มันรวมบุญมาปู่มาจ้า
อันนี้เอฟซีร่วมบุญมากับอีร่างกองก่อนว่ะ
จ้า
เอาให้มือส่งมือหลักมือส่งมือหมานสุขภาพแข็งแรงหายเงินไหลน่องหายช่องไหลมาแล้วลูกเด้อจะเริญจะเริญ
บ่
อะไรอีก
อันนี้อันเพิ่นหายแล้วเพิ่นเลยเอา
โอ้อันนี้แก้ว่าจัง
ปู่ไป จ้า
สัญญากับอีพอเรียบร้อยแล้วพอดีขึ้นแล้วว่าจัง ก็เริ่มนั่งปัดทุกปัดใจมารวมสร้างบุญนะลูกเนาะให้ช่วงให้เข้าให้จะเริ่มจะเริ่มแล้วลูกเด้อ
จ้า จ้า
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
อันของเพิ่นหายจ้ะปู่ ของเพิ่นหายแล้วเพิ่น
หลายจาน
คดีท่านคืบหน้าจ้ะปู่
อันนี้ของหาย
จ้ะ
คือว่าไปนั่งหา
แจ้งความแล้วจ้ะปู่
แกล้งความจับบ่ท่านได้
จ้ะ
หาได้ไหมได้ บาปกรรมมีจริงนะลูกนะ บาปกรรมมีจริงนะลูกเด้อ
จ้า
แล้วก็ได้รับกรรมรับโทษที่ ตัวเองก่อตั้งขึ้นมานะ ว่าเป็นงั้นทำใจดีๆไว้ทุกขะ เดี๋ยวก็มีโชคมีรา ในเมื่อเขาเสียไปแล้วเสียไปแล้วถือว่าฟาดเคราะห์แล้วลูกเด้อ เคราะห์ใหญ่ด้วยไม่ใช่เคราะห์เล็กนะ
จ้า
เคราะห์ถึงชีวิตนะ
จ้าปู่
คนคนนี้ ฟาดเคราะห์แล้วลูกเด้อ
จ้า
ถือว่าไทยกับไทยเว้น เอาในเมื่อฟาด